ครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวยามบ่าย วันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโม
ขายแปด เดี๋ยวยัง
มาติดตามสวนแตงโม
เอายัง
สวนแตงโมของใคร
กลับมาอีกบ่ดิ เออ
แล้วใครเป็นคนทำแตงโมตามผมมาครับ <laughs> เช่นเคยครับว่าตามไม่ไกลแค่นี้เองครับอ่ะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้พี่ชื่ออะไรช่วยแนะนำให้เกษตรกรครับ
สมพงษ์ครับสมพงษ์เจ้าเก่าครับ
ครับผมที่นี่ที่ไหนครับ
ก็ ที่นี่บ้านเมืองชลบุรีครับหนองยาง
ครับ ครับผมแล้วเที่ยวนี้อ่าของอ่าคุณพี่สมพงษ์ ได้ปลูกแตงโมเที่ยวนี้เป็นไงครับ
ปลูกแตงโม ชุดนี้ก็ได้ผลมากแต่ว่ามันก็ติดฝนหน่อยก็ไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่
ครับผม
ก็ถือว่าผลผลิตออกมาก็ พอใจ
ครับครับ
แต่ไม่ไม่ไม่เต็มร้อยเพราะว่ามันติดฝนแล้วก็มันติดหนาวด้วย
ครับก็เที่ยวนี้เห็นว่าดูแลไม่ทั่วถึง
แต่ มันดูแลก็ไม่ทั่วถึงแล้วก็อากาศมันเปลี่ยนแล้วร้อนแล้วหนาวอย่างนี้
ครับผม
เราจะไปใช้ทิฟฟี่มันก็ไม่ได้เราต้องใช้โสมแดงไง
แล้ว เที่ยว เอาเอาและเที่ยวนี้ก็คือผลผลิตอ่าที่ที่ได้ก็ก็พอควร
ครับ
ครับผม ครับผมแล้วอันนี้ผมอยากจะให้อ่าพี่น้องอ่าให้เฮียสมพงษ์ให้ความมั่นใจกับเกษตรกร ว่าใช้โสมแดงมันดียังไงครับ
ครับก็เดี๋ยวเอาโสมแดงมาให้ดูด้วยว่าใช้ตรงไหนเป็นตัวไหน
โอ้โหเนี่ยเอาเนี่ยแตงโม
คือเริ่มกำลังจะออกดอกเนี่ยเราใช้ฝาแดงกับคูปิโนเนี่ยมันจะได้ผลยอดมันจะดี
แกะเลยแกะเลย ครับ
ว่าเถามันจะสวยบำรุงเถาบำรุงพอพอลูกมันประมาณเข้าไข่เข้าขวดเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาใช้ฝาขาวฝาขาวนี่ทำให้ลูกโต อันนี้มันจะทำให้กรอบทำให้หวานตัวนี้จะใช้ดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรปลูกถั่วปลูกแตงโมปลูก เป็นพืชผักผลไม้เป็นแตงกวาเป็น ถั่วเป็นแตงโมเนี่ยอยากแนะนำเกษตรกรมาใช้เลยครับ แล้วก็ยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอน ตัวนี้ พี่น้องเกษตรกรก็ต้องแช่ก่อนสักสองชั่วโมง ความมาฉีดหนอนเพลี้ยไผ่ หนอนไข่รังอ่อนหงายท้องเต็ง ตัวนี้รับประกันให้เต็มร้อยคือคำเยือนจากสมพงษ์ แตงโมผมวันนี้ก็ตัดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้คำนวณว่าได้ดีขนาดไหนก็ยังไม่ได้คำนวณว่าได้กี่ตันแต่ผลผลิตออกมาก็ถือว่าพอใจ พอใช้ได้มันติดอากาศมันเลี้ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอย่างนี้เราจะไปเปลี่ยนใช้อย่างอื่นมันก็ไม่ดีเราก็ต้องใช้โสมแดงตลอดเพราะว่าผมเป็นแฟนฟันแท้กับโสมแดงอยู่แล้ว
แล้วเห็น ครับ ครับแล้วเห็นว่าเที่ยวนี้มันที่มันไม่ได้ไถใช่ไหม
ที่มันไถหนเดียวผมก็ทำร่องเลยเพราะว่าไถหมายผมก็ไม่ได้เพราะว่ามันฝนมันตกแล้วเบี้ยมีแตงโมก็พอไว้แล้ว
ครับ
ทีนี้ถ้าเราไปคุมไถตาไถนานมันก็เบี้ยเขาแก่ทิ้งแล้วก็ไม่ได้ปลูกมันก็เลยปล่อยโอกาสไปแล้วเราก็รีบทำให้มันเสร็จไป
อ๋อ ครับ
อ๋อช่วงนี้ก็ได้ดีอยู่แต่ยังไม่ได้แล้วเราใช้โสมแดงตัวนี้มันดี
<laughs>
เพราะว่ามันยอดมันพุ่งดีนี่ตัวนี้
ครับครับ
กับฟ้าแดงนี่
ช่วงนี้อากาศจังหวัดนะทั้งลมทั้งร้อนทั้งหนาว
ครับ จะร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวก็ฝนตกบ้างแล้วอากาศเดี๋ยวร้อนหนาวมันก็ไม่ดีอุณหภูมิมันปรับไปได้มันก็มันก็ออกมาดีอยู่
ครับ
แต่มันก็ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ก็ อยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรถ้าปลูกถั่วปลูกแตงโมมังคุดอะไร ฉีดนวงนาข้าวอะไรก็ดีหมด
ครับผม
ฟ้าแดง ตัวนี้กับตัวนี้มันจะดีมากเลย
ครับ
ก็จะแนะนำเกษตรกรมาลองใช้ดูครับ ว่าดีจริงโสมแดง พี่น้องเกษตรกรอย่าเพิ่งเชื่อต้องมาลองใช้ตัวเอง แล้วก็ จะได้ผลตอบแทนเหมือนผมตั้งแต่ผมรู้โสมแดงมานี่ผมก็ ครอบครัวก็ดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ คิดว่าคงจะดีตลอดล่ะ เพราะว่าหลังจากใช้โสมแดงมาก็ครอบครัวก็ดี ที่บ้านก็มีอยู่มีกินขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม ครับ
ก็ครอบครัวก็ดีขึ้นตลอด
ครับ
ก็ชุดหลังนี้ไม่มีอะไรฝากครับก็อยากจะแนะนำเกษตรกรย้ำเลยว่า ถั่วแตงกวาแตงโม ปุกคุดนาข้าวฉีดคู่เลยครับได้ผลผลิตเต็มร้อย คำยืนจากผม
สมพงษ์
สวนแตงโมสมพงษ์อยู่ หนองยางครับ
ครับผม
ชลบุรี
แล้วอันนี้สมพงษ์อยากให้สมพงษ์ฝาก
หกเจ็ดหก หกห้าศูนย์สาม อยากจะโทรหาผมก็โทรได้เลยครับ
สมพงษ์ส่งทั่วไทย
ครับสมพงษ์ส่งทั่วไทยเต็ม
โสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจูกระดินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้จะช่วยบำรุงใบบำรุงต้นขยายหลอดลำไส้ให้พืชกินอาหารได้ดีและตัวนี้จะทำให้รากยืนจะออกยาวรากจะกินอาหารได้ดีครับตัวนี้แตงจะแตกยอดดีแตงจะดกผิวสวยแดงแตงแดงหวานกรอบรสชาติดีครับครับผมก็ชัดเจนนะครับโสมแดงสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเฮียสมพงษ์และต้องขอขอบคุณบริษัทบอลิน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตโสมแดงอาหารยูงพืชชีวภาพจูกระเด็นซีร้อยเปอร์เซ็นต์มาช่วยให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนตัวจริงครับครับผมใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จนโอ้ เยี่ยมเยี่ยม